ได้เวลาเนาะ มารวบรวมกันฟังธรรมะต่อ หลังที่เราสวดบทมหาจักรพรรดิพร้อมกันตามกำลังวัน วันนี้ก็เป็นวันจันทร์ก็ 15 จบ วันอังคารก็ 8 วันพุธก็ 17 วันพุธกลางคืนก็ 12 แต่กลางพุธกลางคืนไม่มี แต่เราสวด 7 วัน วันพฤหัส 19 วันศุกร์ 21 วันเสาร์ก็ 10 วันอาทิตย์ก็ 6 6 จบ รวมวันพุธกลางคืนเป็น 108 จบนะ แต่ 108 801 หรือว่า 108 การที่เราได้เกิดเป็นมนุษย์ ได้มีร่างกายครบ 32 ได้มีสติ ได้มีปัญญา ถือว่าเรามีบุญกุศลแปดส่วน เลข 0 เลขกลางๆ เลขนิพพาน เลข 1 เลของุศล อกุศลสิ่งที่ไม่ดี ที่เราได้มาตั้งแต่อดีตชาติมา บาปกรรมที่เราได้ทำมา อกุศลจิต อกุศลธรรมหนึ่งส่วน กุศลธรรม สิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศล อันนี้กุศลแปดส่วน มันถึงได้เกิดเป็นมนุษย์ มีศีลห้า กรรมบถ 10 ถึงได้เกิดเป็นมนุษย์ ได้เจอพระพุทธศาสนา ได้เจอพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ท่านสอนสั่ง ท่านถึงให้เคารพคารวะ เคารพธรรม หนึ่ง พระพุทธเจ้า สอง พระธรรม สาม พระสงฆ์ สี่ คือเคารพในการศึกษาเล่าเรียนไม่ว่าทางโลกทางธรรมเนี่ยนะ ถ้าเรามีความเคารพ มีอ่อนน้อมประจำ แล้วก็เป็นผู้เจริญ มีเคารพหกเนี่ย ข้อที่ 4 คือว่าเคารพการศึกษาเล่าเรียนไม่ว่าทางโลกทางธรรม ถ้าเราไม่มีเรียนทางโลก เราก็ไม่รู้ทางธรรม ภาษาไทย ภาษาบาลี ภาษาอังกฤษ ภาษาต่างๆ ที่มันมี ภาษาจิตนะ จิตที่พุทธเจ้าออกมา ถ้าคนไม่มีการเรียนรู้ศึกษา มันก็ไม่สามารถเรียนรู้ซึ่งพระธรรมพระวินัยได้ ไม่สามารถออกมาบวชได้ คนมาบวชได้ก็ต้องคนมีความรู้ มีสติ มีสมาธิ มีปัญญา มันถึงจะได้มาบวชได้นะ ในการเคารพในการศึกษาเล่าเรียนไม่ว่าทางโลกและทางธรรม ในข้อที่ 4 ข้อที่ 5 เคารพในความไม่ประมาทมัวเมานะ ไม่ประมาทมัวเมาในวันคืนที่ล่วงเลยผ่านไปทุกวันทุกวัน ล่วงเลยไปสู่ความแก่ ความเจ็บ ความตาย แต่เราเอาร่างกายของเราเนี่ย ร่างกายที่พ่อแม่ให้มา สร้างคุณงามความดี สร้างบุญ สร้างกุศล สร้างบารมีเนี่ย เพราะว่าคนเราไม่ประมาท เราไม่ประมาท เราก็หมั่นสร้างคุณงามความดี หมั่นสวดมนต์ หมั่นแผ่เมตตา หมั่นอนุโมทนา หมั่นอ่อนน้อมถ่อมตนต่อพระรัตนตรัย ฉะนั้นเราไม่ประมาทในชีวิต ไม่ประมาทในวันเวลาที่หมุนเวียนเปลี่ยนแปลงไป วันมะรืนก็เป็นวันวิสาขบูชา วันประสูติตรัสรู้ปรินิพพาน วันสำคัญของพระพุทธศาสนา วันพระพุทธเจ้านั่นเองนะ อันนี้คือการเคารพในความไม่ประมาท เคารพในความประมาท ข้อสุดท้ายข้อที่ 6 ความเคารพในการปฏิสันถารต้อนรับ ทั้งผู้ที่มาใหม่ หรือว่าผู้ที่ต้อนรับด้วยธรรมด้วยวินัย ต้อนรับด้วยภันเตด้วยเถระในการบวชก่อนบวชหลัง ด้วยการมีศีลมากศีลน้อยเนี่ยมีการเคารพคารวะซึ่งกันและกัน มีการปฏิสันถาร มีการเกื้อกูล ซึ่งความเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเนี่ยเคารพสี่เคารพหก เคารพหกพุทธเจ้าถึงว่าให้เราทำเป็นประจำเนี่ยเคารพพระพุทธเจ้าสูงสุดพระธรรมพระสงฆ์เคารพในการศึกษาเล่าเรียนเคารพในการไม่ประมาทมันฟังธรรมมันเจริญสติเจริญสมาธิเจริญปัญญาไปเรื่อยมันก็จะเจริญ ในสิ่งที่ดีงามสำหรับธรรมวินัย ข้อที่สุดท้ายคือเคารพในการปฏิสันถารการต้อนรับต้อนรับในสิ่งที่เป็นสาระเป็นประโยชน์เอาธรรมะเป็นทานให้ทานด้วยธรรมะ ให้ทานวัตถุสิ่งของเราก็ทานมามากแล้วทานเวลามาฟังธรรมมาเจริญสมาธิมาสวดมนต์ รวบรวมกลุ่มถึงจะมีมากมีน้อยก็ตามเหตุตามปัจจัยเพราะคนทุกคนนี้มีภาระหน้ากิจหน้าที่มากมายแต่การที่จะเบียด มีเวลามาสวดมนต์มาแผ่เมตตามาโมทนามาฟังเทศน์ฟังธรรมก็มีน้อยเพราะคนทุกคนในโลกมัน มีภารกิจหน้าที่ต่างคนต่างทำต่างคนต่างขวนขวายเพื่อปากเพื่อท้องนะ เพราะฉะนั้นเราไม่ประมาทไม่ประมาทในเคารพหกไม่ประมาทในข้อที่5ความเคารพในความไม่ประมาทข้อที่6เคารพในการปฏิสันถารการต้อนรับ ทิศทั้ง6คือว่าทิศเบื้องบนพระพุทธเจ้า พระธรรมพระอริยสงฆ์ทั้งหลายทิศเบื้องบนทิศเบื้องหน้าคือว่าพ่อแม่ของเรา พ่อแม่ของเราที่ให้กำเนิดเนี่ยให้กำเนิดให้ร่างกายของเรามา ใช้มาสร้างคุณงามความดีมาประกอบกลุ่ม คุณงามความดีประโยชน์ตนก็ได้ประโยชน์ท่านก็ทำประโยชน์อย่างยิ่งก็ต้องทำ คือพระนิพพานนั่นเองประโยชน์อย่างยิ่ง อันนี้ทิศเบื้องหน้าเราก็ต้องดูแลพ่อดูแลแม่ ดูแลผู้มีบุญคุณทั้งหลายทิศเบื้องหน้าทิศเบื้องขวาคือครูบาอาจารย์ที่สามารถดึงให้เราไปสู่มรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่ง ดึงให้เราเพิ่มศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา อันนี้คือว่าเป็นครูอุปัชฌาย์อาจาริคุณวันทามิเหมือนเรากราบทุกวัน กราบพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ครูอุปัชฌาย์อาจารย์มารดาบิดาพระไตรสิกขา ศีลสมาธิปัญญาที่เราเรียนรู้เราศึกษานั่นเองอันนี้คือว่า เขาเคารพหกคารวะหกเนี่ยสิ่งที่เคารพบูชา ทิศเบื้องขวาคือครูบาอาจารย์ของเราเนี่ยเรามีครูมีอาจารย์เท่าไม่มีครูไม่มีอาจารย์ไม่มีการเรียนรู้ศึกษา เราก็ไม่มีการประพฤติปฏิบัติเพื่อจะถึงความหลุดพ้นได้ มันก็ไม่รู้ภาษาธรรม ไม่รู้ภาษาจิต จิตก็หลงไปตามโลกตามวัฏสงสารต่างๆ เลยหาที่จบที่สิ้นไม่ได้ พุทธเจ้าท่านเลยสอนให้เรานี่รู้จักทิศเบื้องขวา ทิศเบื้องขวาครูบาอาจารย์ ทิศเบื้องซ้ายก็คือว่ากัลยาณมิตรที่ดีนะ กัลยาณชนที่ดีที่ดึงให้เรามาสวดมนต์ เราสร้างกลุ่มขึ้นมาก็เพื่อจะให้เรามาร่วมกันสวดมนต์ ถึงเวลามันจะมีน้อย แต่เราก็บากบั่นขวนขวายมาสร้างบุญ สร้างกุศล สร้างมีขันติ มีสัจจะ มีอธิษฐาน มีเมตตา มีอุเบกขาเนี่ย เมตตาอุเบกขามันก็ต้องมี เมตตาต่อตัวเอง เมตตาต่อตัวเอง ฝึกตนเอง ฝึกผู้อื่น ถ้าเราฝึกตนเองได้ ผู้อื่นมันก็จะทำตามเราไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เราจะเป็นแนวหน้า หลวงตาท่านว่าเป็นผู้ที่สร้างโพธิญาณ เป็นหน่อพุทธภูมิ เป็นผู้ที่เข้าถึงความหลุดพ้นได้ ด้วยที่เรามีกัลยาณมิตรที่ดี มีครูบาอาจารย์ที่ดี มีมารดาบิดาดี มีทิศเบื้องบนที่ดี มีพระพุทธเจ้า มีพระธรรม มีพระอริยสงฆ์ ในทิศเบื้องบน ทิศเบื้องหน้าคือพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ทิศเบื้องขวาครูอุปัชฌาย์อาจารย์ ทิศเบื้องซ้ายคือกัลยาณมิตรที่ดี ที่สามารถดึงให้เรามา ทิศเบื้องหลังคือว่าบุตรภรรยาสามีที่ว่าทำหน้าที่แทนเรา มีช่วยเหลือเกื้อกูลให้หนุนให้เรามาสวดมนต์ มีเวลาแบ่งภาระ เขาก็ทำงานอื่น เราก็มาเก็บบุญเต็มร้อยเต็มกำลัง ถ้าเขาอนุโมทนาเราก็ได้ ถ้าเขาไม่อนุโมทนาเขาก็ไม่ได้ ถ้าเขาโมทนาเขาบอกให้โมทนานะ เรามาสวดมนต์นั่งสมาธิฟังเทศน์ฟังธรรมเพื่อศรัทธา วิริยะ สติ สมาธิ ปัญญา เพื่ออริยทรัพย์นั่นเอง ศรัทธา ศีล หิริ โอตตัปปะ พาหุ สัจจะ จาคะ ปัญญาเนี่ย เขาก็จะหนุนนำ เขาก็ได้บุญเหมือนเราครึ่งหนึ่ง การอนุโมทนาหลวงตาถึงว่าเน้นมาก เพราะคนดีมันทำดีง่าย คนดีทำชั่วยาก คนชั่วทำชั่วง่าย คนชั่วทำดียากเนี่ย เราจะดีชั่วมันก็ที่อยู่ที่เราเนี่ยต้องขวนขวายบั่งบัดสร้างขึ้นมา เกิดขึ้นมาในกาย ในวาจา ในใจเนี่ย ทิศเบื้องหลังที่หนุนให้เราเนี่ยเป็นภรรยาสามีลูกหลานก็ตาม หนุนให้เราทำคุณงามความดีในทิศเบื้องหลัง ทิศเบื้องล่างของคนใช้ของเราเนี่ยที่เรามาใช้จ้างทำงานนั้นทำงานนี้ เขาก็ถือว่ามีคุณ มีประโยชน์ต่อเรา เราก็ได้เงินเอาปัจจัยจ้างเขา ให้เขาได้ทำงานตามที่เราสั่ง อันนี้คือว่าทิศเบื้องบน ทิศเบื้องหน้า ทิศเบื้องซ้าย เบื้องขวา ทิศเบื้องหลัง ทิศเบื้องล่าง ทั้งหมดหกทิศ พระพุทธเจ้าท่านสอนให้เรารู้จักทิศทั้งหก คารวะหก รู้จักคารวะหกต่างๆ รู้จักกา ตา หู จมูก ลิ้น กาย อายตนะภายในหกเหมือนกัน ผัสสะภายนอกหก ตา รูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ ธรรมารมณ์ต่างๆ อันนี้คือว่าอายตนะภายนอก อายตนะภายในคือว่าตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ อายตนะภายใน พุทธเจ้าเลยสอนให้เรารู้จักเนี่ย รู้จักธาตุหกอะไร ธาตุหกคือ ดินน้ำลมไฟเนี่ย ดินน้ำลมไฟอากาศธาตุวิญญาณธาตุเนี่ย ในไตรปิฎกท่านถึงมีมาก 84,000 ในไตรปิฎกถึงมี 84,000 พระธรรมขันธ์ มีอภิธรรมมากมายขนาดไหนตั้ง 42,000 พระธรรมขันธ์ แต่พระวินัยมีแค่ 21,000 พระสูตรก็มี 21,000 รวมเป็น 84,000 พระธรรมขันธ์ ฉะนั้นพระอภิธรรมท่านถึงพูดละเอียดเรื่องที่พูดถึงรูปร่างกายของเราเนี่ย รูปร่างกายที่เราอยู่เนี่ย รูปร่างกาย รูปถึงเจตสิก จิตที่มันแส่ส่อแส่ไปต่างๆ ไปคิดดีก็เป็นบุญกุศล เป็นบารมี เป็นสิ่งที่เราทำ ถ้าเอาเจตสิกไปคิดในทางดี มันก็จะเป็นบุญ มันเป็นการหล่อเลี้ยงจิตให้คุ้นกับบุญ บุญคุ้นไปเรื่อย มันก็จะเป็นบัณฑิต จิตใจเราก็จะเป็นคนคบคนดีก็ดีไปหามรรคหาผล มรรคสี่ผลสี่นิพพานนะ คบคนพาล พาลไปหาผิด คบบัณฑิต บัณฑิตหามรรคหาผล อันนี้คือว่าเราต้องดึงตัวเองเข้าสู่เนี่ย เจตสิกของเราต้องเสพคุ้นในสิ่งที่เป็นสาระเป็นประโยชน์ ถ้าเราไม่เป็นสาระเป็นประโยชน์ เราก็จะหลงเพ้อใฝ่ฝันไปในรูปในเสียงในกลิ่นในรสโผฏฐัพพะเนี่ยแหละเจตสิกที่เราจะป้อนให้จิต จิตคือว่าจิตที่เรามันมีทั้งเฉยๆ หรือว่าจิตว่าใจนั่นเอง ที่มันอยู่ในใจของเราที่การเวียนว่ายตายเกิดเนี่ย จิตเนี่ย ถ้าเราเข้าถึงจิตตัวแท้ เราก็มีจิตตัวแท้ดั้งเดิม คือจิตเข้าสู่ความสว่างไสวเต็มรอบแห่งบุญแห่งกุศลแห่งบารมี มันก็ใกล้พระนิพพานแล้วล่ะ ถ้าเราจิตเห็นจิตอย่างแจ่มแจ้ง ก็เข้าสู่พระนิพพานใกล้ ใกล้สู่พระนิพพาน เพราะนิพพานก็เนี่ยนะ อยู่ไม่ไกลเท่านั้น จิตเห็นจิตเป็นมรรค ถ้าจิตเห็นจิตอย่างแจ่มแจ้งเป็นนิโรธเนี่ย คือความดับคือนิพพาน จิตเห็นจิตอย่างแจ่มแจ้ง เป็นนิโรธคือนิพพานเนี่ยนะ ฉะนั้นพุทธเจ้าถึงว่ากายเจตสิกจิตนิพพานเนี่ย ย่นย่อมาจากพระไตรปิฎกเลย รูปกาย รูปเจตสิกจิตนิพพาน รูปร่างกายของเรานี่ รูปคือว่าร่างกายของเรา เจตสิกจิตที่มาป้อนให้ทั้งดีทั้งไม่ดีเนี่ย เจตสิกแล้วก็เรื่องจิตเรื่องนิพพาน หลวงปู่ดูลที่อยู่ หลวงปู่ดูลอุตตโรอยู่ที่ทางอีสานท่านก็เทศน์ว่า จิตส่งออกเป็นสมุทัย ผลของจิตส่งออกเป็นทุกข์ จิตเห็นจิตเป็นมรรค จิตเห็นจิตอย่างแจ่มแจ้งเป็นนิพพาน เนี่ย แจ่มแจ้งคือว่าพิจารณาจิตอย่างแจ่มแจ้งจริงๆ เป็นนิพพาน นิพพานคือความดับนิโรธนั่นเอง จิตเห็นจิตอย่างแจ่มแจ้งจริงๆ ที่แน่เราไม่เห็นจิต เห็นจิตอย่างแจ่มแจ้ง แล้วก็หลงงมอยู่งั้น ยงในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในโผฏฐัพพะในธรรมอารมณ์ เลยเข้าสู่ความหลุดพ้นไม่ได้ เข้าสู่มรรคมีองค์แปด สัมมาทิฏฐิไม่ได้ สัมมาทิฏฐินี่ข้อที่ 1 กับข้อที่ 8 1 กับ 8 นี่เป็นชั้นของพระอริยเจ้า หลวงพ่อดาบสท่านเทศน์ไว้ ท่านเทศน์ไว้ว่าเลข 1 สัมมาทิฏฐิเนี่ย ไม่ใช่มิจฉาทิฏฐิ เป็นสัมมาทิฏฐิ ความเห็นถูกต้อง ถูกจริง ถูกตรง ถูกธรรม อันนี้เป็นเครื่องอยู่ของพระอริยเจ้า ข้อ 1 ถึงข้อ 8 1 กับ 8 สัมมาสมาธิที่ตั้งมั่น เป็นสัมมาสมาธิที่ไม่หลงไหลใฝ่ฝัน ไม่ใช่มิจฉาสมาธิ เป็นสัมมาสมาธิเนี่ย ข้อ 1 ถึง 8 เป็นชั้นของพระอริยเจ้า อยู่ชั้นบนสูงสุด สำหรับชั้นที่ 2 คือชั้นอะไร ชั้นพรหม พรหมต้องมีเพียรชอบ ดำริชอบนี่ ดำริจากการข่มกามทั้งหลาย ไม่ให้กามฟุ้งเฟ้อเห่อเหิมเนี่ย ชั้นของพรหมต้องมีข้อ 2 ความดำริ ดำริการไม่ไปเพลิดเพลินในรูปในเสียงในกลิ่นในรส ไปกดข่มดำริเพื่อจะทรงฌานอยู่ได้ มีสติเนี่ย สติที่ตั้งมั่นในองค์ฌานต่างๆ อันนี้พวกนี้ชั้นพรหม 7 เลข 2 กับเลข 7 เลข 2 กับเลข 7 รวมเป็น 9 เหมือนกัน โลกุตตรธรรม 9 เหมือนกัน ชั้นของเทวดาอะไร ก็ชั้นเทวดาก็มีวาจาชอบ การทำการงานชอบนะ เลี้ยงชีวิตชอบตัวศีล แต่ว่าเทวดาจะวาจาชอบ เพียรชอบเนี่ย ตัวเลข 3 กับเลข 6 รวมกัน 3 กับ 6 ก็รวมเป็น 9 เนี่ยนะ ชั้นของเทวดามีวาจาชอบ เป็นคนพูดจาไพเราะ เป็นคนที่มีบุญมีกุศล มีบารมี เป็นญาติของศาสนา เป็นเทวดา เป็นผู้ที่อยู่ในเราท่านทั้งหลายที่มีใจบุญใจกุศล ในทานบารมี ศีลบารมี เนกขัมมะ ปัญญา วิริยะ ขันติ สัจจะ อธิษฐาน เมตตา อุเบกขา มีการให้ทานไม่เบื่อไม่หน่าย อันนี้ถือว่าเป็นเทวดาที่วาจาชอบ แล้วก็เพียรสร้างคุณงามความดี อันไหนที่เป็นบุญ อันไหนเป็นที่กุศล อันไหนเป็นบารมี หมั่นขวนขวาย เพราะคนที่เป็นเทวดาต้องหมั่น หมั่นวาจาชอบ พูดชอบ แล้วก็เพียรสร้างคุณงามความดีชอบ มันก็จะสู่ความเลข 9 เลข 3 กับเลข 6 ก็รวมเป็น 9 เนี่ย แต่ชั้นมนุษย์คนเราล่ะ ชั้นมนุษย์คนเราก็การทำงานชอบ เลี้ยงชีวิตชอบ ข้อ 4 กับข้อ 5 นี่ อันนี้ชั้นของมนุษย์คนเราต้องมีการทำหน้าที่ที่ถูกต้อง ถูกจริง ถูกตรง ถูกธรรม มันถึงทำการงานชอบ เลี้ยงชีวิตชอบ ไม่ไปฆ่าสัตว์ ไม่ทำลายสัตว์ ไม่ขายเครื่องดองของเมา ไม่ไปดื่มสุราเมรัย อันนี้การทำงานชอบ เลี้ยงชีวิตชอบ ในชอบของมนุษย์คนทั้งหลายก็ไปสู่เลข 9 4 กับ 5 รวมเป็น 9 เหมือนกัน โลกุตตรธรรม 9 นั่นเอง ถ้าเรารู้จักโลกุตตรธรรมเก้า เราก็ก้าวไปสู่ความหลุดพ้น เข้าสู่พระนิพพาน คือว่าเทียบกันเปรียบเหมือนเลขศูนย์ เลขศูนย์ เลขสุญญตา อนัตตา นิพพาน คือว่าเลขศูนย์ ว่าทำไมชั้นต่างๆ ทำไมถึงมีชั้นสวรรค์หกชั้น สวรรค์ 20 ชั้น พรหม 20 ชั้น สวรรค์หกชั้น มนุษย์หนึ่งชั้น อบายภูมิสี่ ก็มาจากนิพพานนั่นแหละ เพราะว่าถ้ามันหมดไปแล้ว มันก็ไม่มีแล้ว นอกจากไม่มีพระโพธิสัตว์ มีการเวียนว่ายตายเกิด มาจากชั้นของนิพพานที่ท่านสร้างนักธรรมตรี นักโท นักธรรมเอกเนี่ย พระนิพพานเป็นคนสร้างนักธรรมตรี นักธรรมโท นักธรรมเอกขึ้นมา เพื่อให้มาเรียนรู้ศึกษา เพราะให้เราไม่หลงในวัฏสงสาร ไม่หลงในโลก ไม่หลงในการเวียนว่ายตายเกิด อันนี้กามภพ รูปภพ อรูปภพเนี่ย ท่านสร้างให้เราว่ามีอบายภูมิสี่ มีมนุษย์หนึ่ง มีสวรรค์หกชั้น พรหม 20 ชั้น นี่นะ 31 ภพ 31 ภูมินี่ ให้มนุษย์คนเทวดา สัตว์ทั้งหลาย ปวงสัตว์ทั้งหลายเวียนว่ายตายเกิด จะเป็นพระโพธิสัตว์ เขาเรียกว่าสัตว์โพธิ แปลว่าผู้ที่เกี่ยวข้อง เกี่ยวพันกับสัตว์อยู่ ยังไปไม่ได้ อย่าพยายามสร้างเรือยอชต์เรือใหญ่ขึ้นมา เพื่อจะดึงคนไปสู่ความหลุดพ้นมรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งนั่นเอง พระพุทธเจ้าท่านก็มา 2,564 ปีแล้วเนี่ย ครึ่งพุทธันดรค่อนพุทธกาล มันก็จะเสื่อมไปเรื่อยๆ คนจิตใจมันก็จะเสื่อมทรามไปจากศรัทธา วิริยะ สติ สมาธิ ปัญญา ศรัทธาก็จะน้อย วิริยะความเพียรไม่ต่อเนื่อง จิตตะ จิตใจจดจ่อก็จะไม่มี วิมังสามันก็จะไม่มี ไม่มีฉันทะ วิริยะ จิตตะ วิมังสา ไม่มีอิทธิบาทสี่ ไม่มีพละห้า อินทรีย์ห้า มันก็จะหมดถอยไปสู่รักโลภโกรธหลงไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ มันเลยเข้าสู่ความหลุดพ้นไม่ได้ ฉะนั้นมนุษย์คนเรามันต้องสร้าง สร้างตอนที่เรายังมีชีวิตอยู่ ยังมีร่างกายที่ยังทำอะไรได้ ถ้าเรามีร่างกายที่ดี เราพยายามสร้างบุญสร้างกุศลเรื่อยๆ แล้วก็หมั่นสั่งสมสร้างสมไปเรื่อย เพราะบุญกุศลที่เราทำต้องทำปัจจุบันนี้ ถ้าเราตายแล้วคือว่าเสวยบาปเสวยบุญแล้ว ไปตามบาปตามบุญ ถ้าเรามีบุญมากพอเราก็จะเกิดเป็นมนุษย์สมบัติ ถ้ามากกว่านั้นอีกก็เป็นหิริโอตตัปปะอีกก็เป็นสวรรค์สมบัติ ถ้ามีเจริญสมถะอีกก็เข้าสู่พรหมโลก ถ้าปรารถนาพระโพธิญาณหรือปรารถนาพระพุทธเจ้า เราก็บำเพ็ญเพื่อจะเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยนะ แต่ไปเรียนรู้ศึกษาอยู่ในเมืองนรกมั่ง เปรตมั่ง อสุรกายมั่ง สัตว์เดรัจฉานไปทุกที่ พระโพธิสัตว์เนี่ยท่านไม่กลัวตกนรก แต่ไปเรียนรู้ศึกษาเพื่อจะมาสั่งสอนพุทธบริษัททั้งหลาย ภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกา เพื่อจะดึงให้เขาหลุดพ้นจากกองทุกข์ ให้เขาหลุดพ้นจากห้วงราคะโทสะโมหะ นี่นะ พระโพธิสัตว์ท่านถึงมีความบำเพ็ญเพียรตั้ง 30 อสงไขยปลายแสนมหากัป ตั้งหลายสิบอสงไขย ต้องบำเพ็ญตั้ง 30 บ่มี 30 ทัศ หรือบำเพ็ญตั้ง 20 อสงไขย พระพุทธเจ้าของเรานี่ ท่านบำเพ็ญมา เอ่ยวาจาตั้ง 9 อสงไขย ปรารถนาในใจทั้ง 7 อสงไขย รวมเป็น 16 อสงไขย พระพุทธเจ้าทีปังกรท่านก็มาพยากรณ์ให้อีกตั้ง 4 อสงไขย ปลายอีกแสนมหากัป ถึงได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า องค์ปัจจุบันมีพุทธเจ้าโคดมองค์ที่ 4 องค์แรกกกุสันโธ องค์ที่ 2 โกนาคม องค์ที่ 3 กัสสโป องค์ที่ 4 โคตโม องค์ที่ 5 พระศรีอริยเมตไตรโย ที่เราสวดนะโมพุทธายะ ยะถาพุทโมนะ เนี่ย ยะถา ยะถา ยะนี่คือว่าพระศรีอริยเมตไตร ทานี่พระโคดม พุทธนี่พระกัสสโป เนี่ยนะ เลื่อนไป ว่าพระเจ้าองค์หนึ่งก็กุสันโธโกนาคมนั่นเองนะ หมุนเวียนเปลี่ยนแปลง พุทธเจ้ากัปนี้ไปมันก็สูญญกัปไป อีกหน่อยก็จะไม่มีพระพุทธเจ้าอุบัติมาแล้ว เหลือแต่พระปัจเจกที่ท่านบำเพ็ญมาเพื่อจะเป็นพระปัจเจก ท่านก็มาตรัสรู้เอง ช่วงใดถ้ามามีพระพุทธเจ้า มีพระธรรม มีพระอริยสงฆ์อยู่ พระปัจเจกย่อมไม่ตรัสรู้เอง ต้องรอให้หมดจากพุทธเจ้าไปก่อน ว่างจากพระพุทธเจ้าไปแล้ว มีพระปัจเจกท่านมาตรัสรู้เองชอบ ตรัสรู้เป็นพระอรหันต์ ตรัสรู้เพื่อบรรลุธรรมเป็นพระปัจเจกผู้พร้อมด้วยบารมี 20 ทัศ ทาน ศีล เนกขัมมะ ปัญญา วิริยะ ขันติ สัจจะ อธิษฐาน เมตตา อุเบกขา บำเพ็ญตั้ง 3-4 อสงไขยกว่าจะไปได้ เป็นพระปัจเจกได้ ฉะนั้นมนุษย์คนเรานี้เราต้องหมั่นสร้างสมสั่งสม เพื่อปรารถนาสาวกภูมิ หรือว่าปรารถนากลางก็ปรารถนาปัจเจกภูมิ ถ้าปรารถนาสูงกว่านั้นคือปรารถนาพุทธภูมิ พุทธภูมิที่ภูมิที่ใหญ่ ต้องสร้างบารมี 30 เต็มเปรี๊ยะเลย ถึงได้เกิดเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ ต้องบำเพ็ญมากมายขนาดไหน เราลองคิดดู ฉะนั้นเราพยายามหมั่นสร้างสมสั่งสมบุญกุศล คุณงามความดีไว้ตอนที่เรามีลมหายใจไม่ประมาทในชีวิต ไม่ประมาทในวันเวลา ไม่ประมาทในการหายใจทิ้งเปล่าๆ ด้วยการเรียนรู้ศึกษาพระธรรมพระวินัย รู้จักพระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์ พอหมดจากพุทธเจ้าห้าพระองค์ไปแล้ว จะมีพระปัจเจกอุบัตินับไม่ได้ เยอะมาก พระปัจเจกที่มาตรัสรู้เป็นพระ พระอรหันต์ตรัสรู้เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้ามากมายขนาดไหน จะเป็นสุญญกัปว่างเปล่าไปอีกนาน จะมีพระพุทธเจ้าอีก 20 องค์มาตรัสรู้นะ พุทธเจ้าอีก 10 องค์มาตรัสรู้ ถ้า 10 องค์ 20 องค์ก็ถือว่ามาก แต่ 5 องค์กลางๆ ศาสนาของเรานี้เป็น 5 องค์ก็ไม่มากไม่น้อย ถ้าน้อยก็องค์สององค์มาตรัสรู้ กัปหนึ่งแปลว่า 5 ชุด ชุดหนึ่ง หรือว่าชุดหนึ่งก็ได้ ถือว่ากัปหนึ่ง กัปหนึ่งมีห้าพระองค์ บางกัปก็มีองค์หนึ่ง บางกัปก็มีสององค์ สามองค์ ถือว่าน้อย ถ้าสี่ห้าองค์ก็ชั้นกลางๆ ถ้า 10 แปลว่ามาก ถ้า 20 30 ก็ถือว่าเยอะนะ พุทธเจ้าท่านก็เรียงลำดับมาตามที่ท่านปรารถนาอธิษฐานไว้เนี่ย อธิษฐานได้ ได้ดังอธิษฐานหรือเปล่าแค่นั้น ฉะนั้นเราหมั่นสร้างสมสั่งสมความดี หมั่นสวดมนต์ หมั่นแผ่เมตตา หมั่นอนุโมทนาอ่อนน้อมถ่อมตนต่อพระรัตนตรัย เราพูดในสิ่งที่เป็นสาระเป็นประโยชน์ หลวงปู่ทวดว่าพูดมากเสียมาก พูดน้อยเสียน้อย ไม่พูดไม่เสีย พระโพธิสัตว์ท่านนิ่งเสียเนี่ย โพธิสัตว์จริงเนี่ย พระโพธิสัตว์ท่านนิ่งเสีย ที่ไหนที่มันไม่เป็นสาระ ไม่เป็นประโยชน์เข้าอุเบกขาธรรม ท่านมีเมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา เต็มที่เต็มกำลัง ท่านเลยนิ่งเสียเนี่ย นิ่งเสียคือว่าอุเบกขานั่นเอง แต่คนไม่รู้ความว่าอุเบกขาเป็นยังไง อุเบกขา จะอุเบกขาทุกอย่างก็ไม่ได้ เราต้องเจริญเมตตาก่อน เมตตาช่วยเหลือตนเอง หมั่นสร้างสมสั่งสม มีสัจจะ มีขันติ มีสัจจะคือความจริง มีอธิษฐานคือความมั่น มีเมตตาแล้วมีอุเบกขา เนี่ย คนเราจะอุเบกขาตอนท้าย อุเบกขาแบบหัวต่อ แบบอุเบกขาแบบอัตตาตัวตน ต้องฆ่าตัวเองตาย ทำร้ายตัวเองก็ตายก็ไม่ใช่น้อย คนในโลกนี้มีมาก เพราะหลงในอัตตาตัวตน หลงในรัก โลภ โกรธ หลง หลงในต่างๆ เอาไปมาทำร้าย ทำลายตัวเอง ไม่พอทำร้าย ทำลายผู้อื่น ฆ่าตัวเองไม่พอฆ่าผู้อื่นด้วย อันนี้ถือว่าเป็นคนที่มีอัตตาตัวตนสูงมาก พระพุทธเจ้าให้เราสอน ให้เราเจริญเมตตาพรหมวิหารสี่เต็มที่เต็มกำลัง เราจะเป็นผู้ที่มีจิตใจที่ตั้งมั่น รู้จักสิ่งที่เป็นประโยชน์ตนก็ได้ อยู่ประโยชน์ท่านก็ทำ ประโยชน์อย่างยิ่งก็จะถึงเป้าหมายที่ปรารถนาตั้งใจไว้ คนเราไม่ได้เกิดเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้องเป็นปู่เป็นย่าเป็นตาเป็นยาย ไม่มี ในสากลโลกนี้ไม่เคยใครไม่เคยเกิดเป็นพี่เป็นน้องเป็นปู่เป็นย่า ไม่มี คนเราเวียนว่ายตายเกิดเป็นทุกอย่าง แม้แต่สัตว์เดรัจฉานแล้วก็เป็น เกิดเป็นสัตว์นรกก็เป็นมาแล้ว แต่จิตนี้มันไม่ตาย มันไม่ตายแต่มันทุกข์ทรมาน มันทุกข์ทรมานเพราะการที่เวียนว่ายตายเกิด พุทธเจ้าท่านถึงสอนว่า พาลาหาเว ปัญจขันธา ขันธ์ทั้งห้าเป็นของหนักเน่อ พาราหาโร จะ ปุคคโล บุคคลแลเป็นผู้แบกของหนักพาไป พาลาดานัง ทุกขัง โลเก การแบกถือของหนักเป็นความทุกข์ในโลก พาลานิกเขปนัง สุขัง การสลัดของหนักทิ้งลงเสียเป็นความสุข นิกขิปิตวา คะรุง คะรัง พระอริยเจ้า สลัดทิ้งของหนักลงเสียแล้ว อัญญัง ภาลัง อนาดียะ ทั้งไม่หยิบฉวยเอาของหนักอันอื่นๆ ขึ้นมาอีก สมุลลัง กัณหัง อัพยาหะ ทั้งไม่หยิบฉวยเอาของหนักขึ้นมาอีก มาให้เป็นทุกข์อีก เพราะขันธ์ห้า แต่พระโพธิสัตว์ท่านมาเกิดมาตายเพื่อท่านบำเพ็ญบารมี ท่านเก็บเล็กผสมน้อย สิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศลท่านเก็บทุกอย่าง อันไหนเป็นบุญเป็นกุศลเป็นโมทนาตลอดเนี่ย แต่ถ้ามนุษย์คนทั่วไปเกิดมาห้ำหั่นกัน เกิดมากองทุกข์มาพยาบาทเบียดเบียนกัน มันก็จมสู่อบายมุขอบายภูมิสี่เนี่ยนะ มันไม่คุ้มที่ค่าที่เกิดมาเพื่อห้ำหั่นฆ่ากัน มาเบียดเบียนซึ่งกันและกัน พุทธเจ้าท่านเลยสอนให้เราหมั่นสวดมนต์ หมั่นแผ่เมตตา ไม่ต้องไปอ้อนวอนขอกับพระเป็นเจ้าทั้งหลาย ถ้าไม่เราขออย่างเดียวและไม่ลงมือปฏิบัติทางกาย ทางวาจา ทางจิตใจแล้ว มันก็ขอไปก็ไม่ได้อะไร ขอได้ไม่ได้ดังที่ขอ แต่ถ้าเราปฏิบัติด้วยกาย ด้วยวาจา ด้วยจิตใจที่ตั้งมั่น กายกรรมสาม ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดกาม วจีสี่ ไม่พูดเท็จ ไม่พูดหยาบ ไม่พูดส่อเสียด ไม่พูดเพ้อเจ้อ วจีสี่ มโนกรรมสาม ไม่โลภเพ่งเล็งอยากได้ของผู้อื่น ไม่พยาบาทผู้อื่น ตัวเองผู้อื่นทั้งหมด ไม่สร้างกรรมสร้างเวรต่อตัวเองผู้อื่น ไม่เห็นผิดตามครรลองของธรรม มโนกรรมสามเนี่ยจะทำให้เรามีความตั้งมั่นในการสร้างบุญญาบารมี โดยเอากายกรรมสาม วจีกรรมสี่ มโนกรรมสามมาสร้าง ทาน ศีล เนกขัมมะ ปัญญา วิริยะ ขันติ สัจจะ อธิษฐาน เมตตา อุเบกขา เต็มที่เต็มกำลัง เราก็จะมีอริยทรัพย์จากการมีศรัทธา มีศีล มีหิริ ความละอาย โอตตัปปะ ความเกรงกลัวต่อบาป พาหุสัจจะ ได้ยินได้ฟังมาก จาคะ คือจาคะสิ่งไม่ดีออกไป ปัญญาความรอบรู้ก็เกิดขึ้น เป็นอริยทรัพย์ที่เราจะเวียนกลางและเวียนสูงไปเรื่อย จนเข้าถึงฝั่งพระนิพพาน เราจะไม่เวียนต่ำ จะเราเวียนกลาง เวียนว่ายตายเกิดชั้นกลาง ชั้นมนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ พรหมสมบัติ ถ้าเราปรารถนาความหลุดพ้น ไม่อยากเวียนว่ายตายเกิด อยากขอเป็นแค่สาวกภูมิ แล้วก็อธิษฐานเอา ปรารถนาตั้งใจประพฤติปฏิบัติ ไม่อยากเกิด ไม่อยากตายอีกแล้ว อยากถึงความหลุดพ้น ก็เข้าสู่มรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่ง ก็เข้าสู่ความหลุดพ้นได้เหมือนกัน จะเป็นอรหันต์ในชาติปัจจุบัน หรือว่าอนาคตชาติต่อๆ ไปก็เป็นไปได้ เพราะบารมีเราทำเต็มที่เต็มกำลังแล้ว ดังนั้นวันนี้เราท่านทั้งหลายเราก็มารวบรวมกัน มาฟังธรรมะ มาเรียนรู้ศึกษาการสวดมนต์ เรียนรู้ศึกษาการสร้างศรัทธา วิริยะ สติ สมาธิ ปัญญา เสริมเติมศรัทธาให้เรามีตั้งมั่นยิ่งๆ ขึ้นไป ขอเจริญในการประพฤติในการปฏิบัติด้วยกาย ด้วยวาจา ด้วยใจที่ตั้งมั่น มีขันติ มีสัจจะ มีอธิษฐาน มีเมตตา มีอุเบกขานี่ บ่มี 10 ตั้งแต่ทาน ศีล เนกขัมมะ ปัญญา วิริยะทั้งหลาย ให้เราตั้งมั่นในบุญกุศล และคิดสิ่งใดที่เป็นกุศลประกอบด้วยธรรมกรรมที่ดี จงเป็นผู้ที่ได้มนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ นิพพานสมบัติ ด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ